ค่ะ โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ชวนจับตาปรับโฉมใหม่ NBT รับปีที่ 36 เปิดวิชั่นนายกเศรษฐาและคุณแพทองธาร ดันสื่อรัฐเชื่อมไทยสู่สากลค่ะ รัฐมนตรีจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ในวันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม 2567 มีการจัดงานก้าวสู่ปีที่ 36 NBT New Era ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 36 ปี ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือ NBT ณ อาคารศูนย์ปฏิบัติการแพร่ภาพออกอากาศ การกระจายเสียงวิทยุ และการให้บริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติมาร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องเชื่อมโยงการสื่อสารภาครัฐจากไทยสู่สากล รวมถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ สื่อกับการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ในขณะที่ตนเองจะเป็นผู้แถลงวิสัยทัศน์ว่าด้วยเรื่องหลอมรวมสื่อโทรทัศน์กับสื่อใหม่ ให้ก้าวสู่ยุคดิจิตอลนะครับเพื่อชี้ทิศทางการปรับโฉมยกระดับช่อง NBT ในอนาคต ทั้งนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมรับชมรายการถ่ายทอดสดบรรยากาศงานแสดงวิสัยทัศน์ และปาฐกถาพิเศษก้าวสู่ปีที่ 36 NBT New Era นะครับตลอดจนเวทีเสวนาอนาคต สื่อว่าด้วยประเด็นมองกระแสโลก ความท้าทายและนวัตกรรมใหม่ในวงการสื่อ ที่จะเผยแพร่ให้รับชมได้ทางช่อง NBT 2 HD และทาง Facebook Live นะครับ NBT 2 HD ในวันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม 2517 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับขอ